อือหือ คุณพี่อย่าเล่นอย่างนี้สิคุณพี่ อื้อหือ สองตัวแล้วนะ
โอ้ยเหยียบเราหน้าเราปิดอีก
ตัวไม่เล็กเลยนะ
อีหยัง ทะเลาะกันบ่ ที่เรื่องมันเหมือนตีนเลย ถ้าเป็นพี่อะ
เออหือ
ถ้าเป็นพี่อะดำ
โดนแล้วครับ อือหือ
ถ้าเป็นพี่อะดำ
อือ โอ้
ถ้าเป็นพี่อดำนี่กูได้เข้าป่า
ฟิล์ม โอ้
เย็น
โอ้โห เฮ้ย
ตกปลาได้ไม่นานนะครับ ฝนก็ลงกระหน่ำเลยนะครับ โอ้โห ไม่ไหวที่พากันหลบฝนก่อน
อีกรอบอีกรอบ รอบเลยครับ เออกระยาเรากดแล้วเฮ้ยเหยียบสายเขา ผ่านชิบหาย สวิง โอ้ย เนี่ยก็สวิงเอาหลุดแล้ว เอา บัวเสาอีก ไปครับ หมายแรกแห้งหมานครับหมายแรก เอา โดนครับโดน หมายแรกแห้งหมาน นี่ครับ เออกัดพอได้อยู่แต่ก็ทอดไปรถ หมายแรกแห้งหมาน เอาไปต่อไปต่อ เกือบตัว อ๋อเนี่ยเกาะหามโอเค ฮะ
ฟังว่าฝนตกกันตึกอยู่ใส่ตึกอยู่นี่แม่นบ่
ข้างล่างนี่แหละ โอเคครับดูคุณ เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะครับ <laughs> ผมเป็นยูทูบเบอร์นะ นี่แต้มสองครับปลาซิวแตร่งเหมือนเดิม ซิวเอาไปลงบ่ <laughs> ซิวไปลงบ่เดี๋ยวถ่ายยาวๆให้ อ้าวซีโอโดนละซีโอ เอา เห็นอยู่ดอกเอ็ดรุดได้ อย่าดึงอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งค่อยๆมันอมอยู่บ่มันอมงัดๆมาแล้ว อม
พักเลย
อี โรคจิตไม่ชอบ
ก็มิสขา
มันจะขาด <laughs> เอ้า โดน ตัวที่อะไรวะสามบ่สามครับ ซิวแตรงเหมือนเดิม เสียงยัง
เออ มั้งนะ
โดนครับ ปลาซิวแต่งเดิม ถือว่าประสบผลสำเร็จ
บ่บ่บ้าบ่
หมายถึงเงียบปะปอด อ่ะ ตัวที่สามกินเต็มเหมือนเดิม เออเลื่อมเลื่อมเลื่อมอีละบอ
พอตีที่ร้องเข้ามาตีไปที่ร้องไม่ได้ฟังหาจักเนี่ย แล้วมารับกันมาเห็นเขานี่มันจะตาเนี่ยตีเขา
อืม โอเค เอาเริ่มต่อโอ้ยลืมกดอัดลืมกดอัดได้อยู่ ปอนก็ได้ป่ะ สวย ผมว่าเหมือนมันอยู่เป็นลายเลยอะพี่นุเนาะ
ตีบ่ทึกไล่กับบ่ไล่
แมนแล้วประเด็นคืออยู่อะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นอันนี้ด้วย <laughs> อยู่เป็นหลุม นะ
นี่แต่เนี้ย
มาไปตัก <laughs> เสียงอื้อออกกองตัดออกในเดบอน
ว่า300บ่เนาะสามคน
โอ้ย ไม่รู้แหละ
มาลายสีดำไปเบิ่ง
อุ้ย
มาสีดำไปเบิ่ง ในเรือก็ยังไม่ได้เก็บเด้อตัวใหม่มันขึ้นมาข้าวเลยนะ ขึ้นมาที่นี่ก็ดี
หลุดครับเมื่อกี้กัดไม่โดนป้อนเอาไปให้หลาเลย ย่างข้ามไปให้หลาเลย
สองตัว
เออ
ข้างใต้ท้องถูกกับก้อน ตัวนี้ข้างใน
โอ้ยกัดบ่ถืออีกแล้ว
ตัวนะ ตัวจับ ตัวเดียวนะ ตัวทำไม
หืม
ตีมาตีมาใส่หน่อยนี่หล่นครับ
นี่ครับ นี่ครับผมไปก่อน
ตีเป็นหน่อย ไม่ตีไล่กับบนอึดเนาะ
บ่อยู่แต่อยู่น้ำมันถังอันนี้ไปนับได้รอบ
บัวดูว่านับโยได้สร้างหาตัวอัตราขึ้นสะดวก
โอเคครับโดนอีกแล้ว
ว่าที่นับเข้าเมื่อกี้มัน25
เกือบร้อยอยู่
เออแต่ใจการดี
เพิ่งร้อยอยู่นะจ๊ะ
หลุดยังเอ่ย หลุดยังปอนเห็น
คุณขอหู
เออ
ตัวนี้มีไซเป็นเสีย
โดนปะ โดนไหมล่ะ โอเค
ตึงเสีย
อะไรคือตึงเปี้ยนี่แหน่
กางเกงใน
<laughs>
อย่างนั้นก็ไม่โหลดตูด
โอเคครับ
โอ้มือสั่นครับ
อืม ประมาณกี่โลครับนะ
10 โลไม่ตกครับ
อืม
แต่ให้ยกนานไม่ไหวครับปวดเอว
อืม
ดูปลาครับ
นี่ครับผม
มีแต่ปลาล้วนๆครับ
อืม โอเคครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับปลาที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับตั้งแต่เช้าเลย กว่าจะได้แต่ละตัวโอ้โหแต่ก็ยังพอมีแต้มอยู่นะครับ สำหรับวันนี้น้านุก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผลงานที่เอาขึ้นมาโชว์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับน้านุนะครับขอฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ